เดี๋ยวรอเราจะไม่คุยที่นี่เดี๋ยวพาเขาไปคุยที่สถานที่รับแล
จะไปในเจล
พูดไปงั้นแหละ เขาเป็นเขาแก๊งชื่ออะไรอ่ะวินสโมกเปียกวินสโมก ใช่ป่าวะกวานถูกป่าวะ
อันดับแรกเลยเดี๋ยวแรกแม่งเปลี่ยนชื่อแก๊งเลย
ฮัลโหลครับไดมอนด์เฮด
ครับ
ครับผม
รบกวนเปิด ticket แล้วก็ส่งไฟล์ตัวละครให้แอดมินหน่อยได้ไหมครับที่แจ้งไปในนิตยสารเมืองน่ะ
เอากี่ตัวครับ
เอาที่คิดว่าหล่อๆเยอะๆก็ได้ครับ
พี่ตามพี่ตามผมมีผมมีผมได้
<laughs> เพราะว่าจะเอาไปทำรูปรับแลนนะครับผม
โอเคครับเอา
ครับไม่ต้องเป็นไฟล์ตัวละครก็ได้นะเป็นรูปที่เรายืนถ่ายกับน้องๆหลายๆคนก็ได้
ครับผมเอาผมพี่ตั้มเอาผมได้ไหม
เอาได้ครับ
ครับรบกวนเปิด ticket ไปแล้ว
มีผมขอมีผมด้วยนะขอมีผมด้วยนะ
<laughs> รบกวนแจ้งว่ามาจากแก๊งอะไรนะครับ
ได้ครับได้
ส่งก่อนพรุ่งนี้ peak time นะครับผม
โอเคครับได้ครับ
โอเคครับนายกรบกวนแค่นี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาผมด้วยนะพี่ตั้มมีผมนะ
ไอ้เหี้ยมึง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 ไม่มาถอดสูทอยู่แก๊งกูเลยอะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นป่ะชุดชมพูเรียกเขาขึ้นรถนะ
โลครับ พี่สาวสองคนขึ้นรถหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ขึ้นรถหน่อยได้ไหมครับ เฮ้อ สวัสดีครับชื่อชื่ออะไรเนี่ยสองเอาแต่ถามถามตรงก่อนมีแฟนยังเนี่ยสองคนเนี่ย
ยังไม่มีครับ
แล้วคนหลังอะครับ
มีแล้วครับ
โอ้ คนเดียวก็เนี่ย
เออบอสครับเขามาคุยเรื่องสูตรนะครับ
อ้าวใช่เหรอ อ๋อโทษทีครับโทษที อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ยชื่อแก๊งอะไรครับเนี่ย
ชื่อแก๊งวินสโมคครับ
อ๋ออันนี้เป็นแก๊งหญิงล้วนเหรอครับหรือว่าอะไร
ไม่ค่ะแก๊งรวมค่ะ
แก๊งรวมอันนี้ซอสกี่คนครับมีกี่คน
มีสล็อตยี่สิบห้าค่ะ
แล้วพวกแล้วพวก tier อาวุธครับมีเงินเยอะไหมครับ tier อาวุธ
เอ่อ tier อาวุธตอนนี้ก็เริ่มดัน เริ่มดันให้มันหลุดสวัสดิการบ้างแล้ว ครับ
อ๋ออันนี้คือผมจะพูดแบบตรงๆตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
เราไม่โอเคหรือว่าอะไรก็ก็บอกได้นะครับหรือว่าเราจะพูดอะไรก็พูดได้นะ
ครับ
คือสูทสีขาวเนี่ย ถามว่าให้ใช้ได้ไหมให้ผมให้ใช้ได้นะครับแต่ถ้า คืออาวุธนี่ยังไม่หลุดสวัสดิการทุกคนนี่ผมก็คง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 ต้องแบบยังไม่ให้ใช้ครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วแก๊งผมอะ คือผมก็เหมือนพี่นั่นแหละครับ คือกว่าจะได้ใช้สูทขาวนี่ผมก็ต้องแบบว่า ปืนผมยี่สิบห้ากระบอกครับแล้วก็ปืนยี่สิบห้ากระบอกนี่ไม่ใช่ปืนขาวนะปืนยี่สิบห้ากระบอกหมายถึงว่าบวกสี่บวกสี่ขั้นต่ำบวกสี่หมดเลยครับปืนขาวแค่สี่ห้าคน แล้วก็อาวุธหลุดเออแล้วก็อาวุธหลุดสวัสดิการหมดครับถึงจะได้ใช้สูทขาวอะ
ครับ
ใช่ครับแต่มันไม่ใช่ว่าใช้ใครจะใช้ก็ได้ครับแต่หมายถึงพี่ถ้าแบบว่าถ้าพี่แบบมีความมุ่งมั่นจริงที่แบบอยากจะใช้สีขาวอ่ะผมผมให้ใช้ได้นะ โดยโดยโดยที่ว่าคือยังติดติดอาวุธสวัสดิการอยู่อะ
ครับ
แต่แต่แต่มีแต่ไหมครับบอส
มีครับ แต่ว่าคือถ้าพี่ใช้สูทขาวเนี่ย
แต่อะไรครับ
พี่แค่แบบว่ามันใช้สูทขาวเพียงเพราะอยากใช้เฉยๆเพื่อแบบ หนีจากสีชมพูมาที่แบบมันไม่ค่อยสวยแล้วอยากใช้สีขาวนี่คือใช้ได้ครับแต่ถ้าพี่ใช้แล้วแบบว่าไม่ค่อยตีใคร คือไม่ขึ้นดาวหนึ่งไม่ขึ้นสองดาวนี่ผมไม่ให้ใช้นะครับผมไล่เลยนะเพราะว่าแก๊งผมก็สองดาวอะ สีขาวอะ
ครับ
ใช่ครับอันนี้พี่ยิ้มพี่ยิ้มมาเนี่ยอันนี้ผมจริงจังนั่น
ได้ ไม่ครับไม่ได้ยิ้มครับ
เอางี้ครับเอางี้เอางี้
อ๋อไม่เอาพี่ถามอะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า บอสบอสอาจจะพูดไม่ค่อยอันนี้เดี๋ยวผมพูดให้
อ่ะใช่ครับผมพูดไม่ค่อยเคลียร์
อ่างั้นงั้นงั้นขั้นแรกครับเดี๋ยว ผมถามผมอยากให้แนะแนะแนะนำตัวกันก่อนครับ ได้ได้ไหมครับทั้งทั้งคู่เลย
ได้ได้ครับหนู
โอเคครับ
เอางี้คือผมจะบอก
ชื่อโอโซนครับ
อ่าเดี๋ยวเพิ่งครับผมจะบอกงี้ว่าเวลาคุยกับผมสองคนอ่ะคือต้องยืนนิ่งๆครับไม่ย่อไม่แบบไม่ทำกดท่าเลยนะ เพราะเวลาคุยต้องสบตาผม อ่ะลุยเลยครับ My name is where you from
日本から来ました。
อะ
日本から来ました。
แปลว่าอะไรครับ
เฮ้ยพูดญี่ปุ่นเลยด้วย
อ่ามาจากญี่ปุ่นค่ะ
อ้าว มัดญี่ปุ่นจริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวผมพูดไปเรื่อยนะครับนี่ โทษทีครับโทษทีเอาแนะนำตัวแนะนำตัวปกติแล้วครับผม
はじめまして。
เอาภาษาไทยดีครับภาษาโห
ไอ้ยญี่ปุ่นเปียกเปียกพี่พี่อยากฟังมี
อ๋อ
โอเคโอเค
ถือว่ามีความสามารถ
โอเคโอเค พี่พูดญี่ปุ่นพี่พูดญี่ปุ่น แต่พี่พี่ผมเขาพูดญี่ปุ่นได้อะพี่คุยกับพี่ผมครับ
พี่พูดญี่ปุ่นได้เหรอคะ
อ่าใช่พูดได้ครับพูดได้
ไม่ไม่ใช่ครับ
พูดได้มึงพูดอย่าเขินอย่าเขินมึงพูดเลย
ให้ให้ เอ้ยให้เขาแนะนำก่อนเปียกคอยคอยคอยว่ากัน
โอเคโอเค
はじめまして、リタです。
เอาเอาอีกครับเอาอีกครับ ต้องแนะนำทุกทุกอย่างเลยครับมากกว่านี้ครับ
あの
อันนี้
二十歳。
อ้าวอย่าขำครับอย่าขำคุยกับพี่ผมอย่า
หนูไม่ได้หนูหนูไม่ได้ขำค่ะหนูขอโทษあの、お兄ちゃん、お名前は何ですか？
บอกบอกชื่อเขาไป
เอ่อ ทาคุมิชานากะ
あ、お兄ちゃんは？
ฮะโอนี้จังหวะคือ
เอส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 โซ
あ
ชื่อเอสครับชื่อเอส
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
よ、よろしくお願いします。
ไอ้ยกูว่าไม่ใช่ละ
แปลแปล
そしたら、そしたら白い色はできますか？
แปลดิพี่ตั้มพี่ตั้มแปลเลยผมผมตอบอ่ะ
บอกบอกเงื่อนไขเขาไปคือเขาจะใช้สีขาวไง
อ๋อเงื่อนไขก็คือ เงื่อนไขก็คือไม่ไม่มีอะไรครับก็ใช้ได้ครับใช้ได้ถ้าแบบคุยตรงๆก็ใช้ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ ก็ก็ใช้ได้ครับไม่ไม่มีเงื่อนไขอะไรใช้ได้
โอเคครับ ว่าสีขาวมันเท่ดี
อ่าครับผม
แล้วถามนิดนึงครับแล้วแล้วทำไมตอนแรกไปใช้ ทำไมตอนแรกใช้สีนี้ครับ อันนี้คือ โดนไล่มาหรือว่าแค่อยากเปลี่ยนครับ
ไม่ไม่ไม่ได้โดนไล่ครับไม่ได้โดนไล่แค่อยากเปลี่ยนเฉยๆครับ
ไม่ใช่
เพิ่งขึ้นมาแล้วก็ขึ้นสีนี้มาเลยครับ ไม่ได้แบบว่า
รับทราบครับเขาเป็นนะเปียกแกงเขาเป็นสหใช่ไหมแต่ว่าเขาเลือกที่ส่งผู้หญิงมาคุยกับเรา มีอะไรต้องเช็คเพิ่มเพิ่มเติมไหมเปียก
อ่าโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์คนแรกแล้วคนที่สองมาครับ
เออจริงครับ
อ่าคนที่สองมาเลยครับผม เอ่อ where you from my name is อ่ะ เหรอครับ
ครับ
ฟังไม่รู้เรื่องครับ
อ้าว อ่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ครับ
ชื่อโอโซนอายุยี่สิบเก้าครับ
โอโซนอายุสิบเก้าใช่ไหมครับ
ใช่สิบเก้าก็ได้ครับ
อ๋อ
มันฟังยังไม่รู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับผมคือ โอเคครับก็ไม่มีอะไรครับอันนี้พูดภาษา ต่างประเทศได้ไหมครับเนี่ย
พูดไม่ได้ครับพอดีว่าภาษาบ้านเกิดไม่ได้อยู่ต่างประเทศครับ
อายุไหนครับ
แลบ
อยู่เอออยู่ แอล เอ ค่ะ
อยู่ แอล เอ อย่างผมนี่อีสานนี่ว่าว ว่าวได้ไหมครับ
พ่อเว้าได้อยู่ค่ะ
อุ้ยสเปคเนี่ยนะเนี่ย
อันนี้คนจังหวัด
เอาป่านเดียวกันบอกอ้าย
แมนครับแมน อย่าอย่าอย่าโอเคครับก็อยู่
หยอกอะไรเป็นเป็นก็พูดไปดิ
<laughs>
ไม่เย็นเพิ่งกินล่ามาไม่ใช่
ก็ ก็เป็นอยู่แต่เขิน อันนี้เดินพูดอีสานได้ด้วยเหรอครับผมชอบคนพูดอีสานพูดอีสานให้ฟังหน่อยได้ไหม
พูดได้ครับพูดได้
เอาพี่ส เขาว่ามักคนเว้าภาษาอีสานพี่ซ่อน
อ่าพูดอีสานภาษาอีสานแล้วถ้าผมพูดภาษาไทยตอบเป็นอีสานได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ภาษาไทย
อันนี้มีวุฒิอะไรครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้มีมีดครับแล้วก็กำลังสิขึ้นใหม่
เออแล้ว
สเปคเลยนะนี่ยักษ์
เราก็แก๊งเป็นไงบ้างครับแก๊งตอนนี้โอเคไหมครับ
โอเคเอะตอนนี้โอเคอยู่ค่ะก็
แต่แต่ผมมีเพลงนึงที่จะลองให้ฟังสนใจไหมครับ ผมมีเพลงนึง
ไหน ไหนครับไหนไหนลอง
เกิดเป็นคนอีสานเรียกกับคนอีสานมีบุญมีงานด้วยมีบ้านเฮามีลามีก้อยมีจูซ้อยจำมีคนยังใจ
มึงเมามาปะวะ
พี่เป็นฝันร้ายร้านคาราโอเกะปะ
อ่าอ่า
โอ้โห
โอ้โหพูดแรงไหมครับ พูดแรงไหมครับ
พี่พี่เปียกผม
ไม่เล่นหนูไม่เล่นหนูไม่เล่น
พี่ว่าไม่ใช่
แต่เทสผมฟังอีสานนี่ชอบไหมเดี๋ยวผมเปิดเพลงนี้ให้ฟัง
แต่ว่าเทส ดี
ที่ taste เดียวกันครับ taste เดียวกัน
เอาเรื่องฮะ
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บอกทานบอกหา ครับก็ประมาณนี้ครับพี่ตั้มพี่ตั้มพูดเลยป่ะ
รถรถจะลบเฉยๆครับ
อ๋อจะคุยอะไรป่ะพี่
แล้วแล้วแต่แล้วแต่เปียกเลยครับ
ก็ยินดีครับยินดียินดีให้ใช้สูทขาวนะครับแต่สู้ๆนะครับผม
ครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนสีขาวปุ๊บผมขอกระชับมิตรแก๊งแรกเลยได้ไหม
ได้ครับได้
อุ้ย พร้อมด้วย
ก็ถือว่าใจถึง ผมคิดว่าผมลองใจ ถือว่าใจถึงดีครับผมชอบครับชอบชอบ ผมเอางี้ขอเรียน แรปแรปได้ไหมครับขอแรปได้ไหม
อ่ะเชิญเชิญเลยค่ะพี่
ขอดูบัตรได้ไหม
เอาเรื่องฮะ
โอ้โห แต่มีแฟนแล้วเนาะคนนี้
ใช่ค่ะ
โอเคครับอ่ะพี่คนหนึ่งครับ คนนี้โสดคนนี้โสดเนาะ
สดครับ
รู้เรื่องครับ
<laughs> จะว่าไปเออขอดูด้วยครับทั้งทั้งคู่เลยครับผิด แต่มีแฟนแล้วเนาะ โอเคครับ โอเคครับ แล้วเราจะมาเปิดสอนใส่เพื่ออะไรครับ เพื่อ โอเคครับไปเดี๋ยวไปส่งครับไป
ขอบคุณครับอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยใช่ไหมคะ
สู้นะครับผม ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ไอไอหอยหอยหอย ไอเฮ็ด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  โดยเหตุ ไอเหตุมึงไม่เข้าวอวะ โอเคโอเคไว้ไว้ไว้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคน้องโอเคน้อง
ไปบอไปบอ